หนึ่งในสุดยอดปรารถนาของมนุษย์เรานะครับคือเรื่องของการมีอายุยืนครับแต่อายุยืนแล้วจะต้องมีสุขภาพดีขึ้นด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครก็ตามได้ชมสารคดีนะครับของ Netflix ที่มีชื่อว่า Live to one hundred Secret of the Blue Zones นะครับซึ่งเป็นสารคดีที่ว่าถึงพื้นที่ต่างๆ ห้า พื้นที่นะครับซึ่งนักสำรวจและก็นักเขียนชาวอเมริกันเองเนี่ยได้เข้าไปลงพื้นที่สำรวจแล้วสังเกตว่าพื้นที่เหล่านี้จะมีผู้สูงอายุที่มีอายุ เก้าสิบ ปีบ้าง หนึ่งร้อย ปีบ้างแต่พวกเขาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจเราไม่ได้กำลังพูดถึงนะครับว่าดินแดนในฝัน ห้า โซนเป็นอย่างไรแต่ประเด็นสำคัญก็คือตัวเราเองก็สามารถที่จะเนรมิตพื้นที่พวกนั้นให้กลายเป็น Blue Zone ของเราในอาณาจักรแห่งการใช้ชีวิตของพวกเราหรือว่า living space ตัวเองได้เช่นเดียวกันครับและในวันนี้ผมวิทย์สิทธิเวคินนะครับหรือหลายคนเรียกผมว่าเฮียวิทย์นะครับกับ The Space Thinker Podcast นะครับที่จะพาทุกท่านไปสู่โลกแห่งการอยู่อาศัยที่บ้านจะกลายมาเป็นอาณาจักรของการใช้ชีวิตครับ วันนี้บรรยากาศของรายการนี้เนี่ยอาจจะมีความแปลกตาไปสักเล็กน้อยเพราะว่าผมอยู่ที่โต๊ะอาหารเพราะว่าเนื้อหาที่เราจะกำลังจะพูดในวันนี้เป็นหนึ่งในองค์ประกอบที่จะผลักดันให้เรานั้นมีชีวิตที่ยืนยาวเหมือนกับคนที่เขาอยู่ในโซนของ Blue Zone นั่นเองครับเริ่มต้นเลยก็คือ Blue Zone นั้นเป็นแนวความคิดนะครับของนักสำรวจและนักเขียนชาวอเมริกันที่มีชื่อว่าแดน บุตเนอร์ตัวท่านเองมีความสนใจนะครับกับพื้นที่บางพื้นที่ของโลกซึ่งแกแบ่งเอาไว้ทั้งหมด ห้า พื้นที่ด้วยกันนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ที่จะมีผู้สูงอายุแต่ไม่ได้มีแค่อายุยืนแต่เพียงอย่างเดียวนะครับแต่พวกเขากลับมีชีวิตที่มีความสุขสุขภาพแข็งแรงสุขภาพจิตก็ดีด้วยและตัวเขาเองครับได้มีการทำวิจัยแล้วก็ลงเก็บข้อมูลจนกระทั่งได้มีการทำผลงานเป็นข้อสรุปที่เขียนเอาไว้ใน The New York Times Magazine เป็นครั้งแรกซึ่งได้รับความสนใจเป็นอย่างยิ่งด้วยนะครับ Blue Zone พวกนั้นมีที่ไหนกันบ้างไปดูที่แรกกันเลยครับก็คือเกาะโอกินาวาที่ตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่น สองครับเป็นที่ราบสูงบนภูเขาของซาร์ดิเนียซึ่งเป็นเกาะใหญ่ที่สุดเลยของอิตาลีสามครับชุมชนของกลุ่มศาสนนิกาย Seventh Day Adventist ที่โลมาลินดารัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐอเมริกาสี่คืออิคาเรียที่ประเทศกรีซและห้าครับที่คาบสมุทรนิโคยาประเทศคอสตาริกานะครับถ้าหากว่าเรานะครับได้เห็นภาพของผู้สูงอายุที่มีอายุเยอะมากๆเลยนะครับที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ Blue Zone ทั้งห้าพื้นที่เหล่านี้เราจะได้เห็นภาพที่น่าประทับใจนะครับถึงแม้ว่าพวกเขาจะดูเป็นผู้สูงอายุแต่สิ่งเหล่านั้นไม่ได้เป็นอุปสรรคในการดำรงชีวิตที่มีความสุขที่มีความพร้อมทั้งความสุขทางกายและความสุขทางใจด้วยสิ่งนี้ถือว่าเป็นยอดปรารถนาเลยนะครับถ้าลองจินตนาการดูถ้าอายุเรายืนยาวแต่ว่าช่วงท้ายๆของชีวิตเราไม่สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขเช่นเราอาจจะเดินเหินไม่ได้เราอาจจะไม่ได้มีความสุขเพราะมีโรคภัยไข้เจ็บแบบนี้เป็นต้นก็ไม่ได้เรียกว่าเป็นชีวิตที่ดีเสมอไปแล้วเคล็ดลับอะไรหนอที่ทำให้คนในห้าพื้นที่ Blue Zones ซึ่งต้องบอกว่าไม่ได้เป็นพื้นที่ที่ใกล้เคียงกันนะครับแต่ทำไมพวกเขาจึงมีอายุยืนเขาสามารถสรุปมาเป็นเคล็ดลับได้ทั้งหมดห้าข้อด้วยกันครับข้อแรกเลยผมมานั่งอยู่ที่โต๊ะอาหารเพราะต้องการจะบอกนะครับว่าเรื่องของสารอาหารที่เรารับเข้าไป เรื่องของตัวอาหารเองก็ดีและปริมาณอาหารที่รับเข้าไปนี่แหละครับคือหัวใจข้อที่หนึ่งเลยของการจะมีชีวิตที่ดีแบบ Blue Zone ครับ Blue Zone เองอย่างที่บอกนะครับเขาอาจจะอยู่ในภูมิภาคที่มีความแตกต่างกันภูมิอากาศอาจจะแตกต่างกันทีนี้ถ้าเกิดเราไปดูครับลักษณะร่วมของการกินอาหารชาว Blue Zone พบแบบนี้ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสิ่งที่เขากินมาจากคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนและสำคัญมากๆครับเป็นอาหารจากพืชทั้งหมดเลยทีนี้ถั่วสารพัดชนิดถือว่าเป็นวัตถุดิบสำคัญสำหรับอาหารของชาว Blue Zone พวกนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นถั่วดำในนิโคยาถั่วขาวที่ใส่ในซุปมีเนสโตรเน่ของชาวซาร์ดิเนียหรือว่าเต้าหู้ที่ทำจากถั่วเหลืองในโอกินาวาทีนี้จากการศึกษาของชาวแอดเวนทิสต์ระบุบอกว่าการกินถั่วประมาณ สี่สิบห้า กรัมต่อวันสัมพันธ์กับอายุขัยที่จะเพิ่มขึ้นถึง สี่ ปีด้วยกันนอกจากนี้เองนะครับบรรดาถั่วเปลือกแข็งก็เป็นอาหารประจำของชาว Blue Zone ที่มีงานวิจัยพบว่าคนที่กินถั่วเปลือกแข็งหนึ่งกำมือจะมีอายุยืนยาวกว่าคนที่ไม่กินถั่วเนี่ยโดยประมาณสัก สองถึงสาม ปีด้วยกันนะครับทีนี้เราไปดูเครื่องดื่มกันบ้างครับเครื่องดื่มจากใบของพืชสมุนไพรก็มีส่วนช่วยทำให้สุขภาพเนี่ยดีขึ้นได้ชาวโอกินาวาที่ญี่ปุ่นตอนใต้จะดื่มชาเขียวกับชามิ้นท์เนี่ยเป็นประจำเลยสร้างภูมิคุ้มกันครับลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและมะเร็งหลายชนิดชาวอิคาเรียเองนะครับก็เป็นผู้รักการดื่มชาสมุนไพรที่หาได้ในท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นชาโรสแมรี่ชาเซจชาดอกแดนดิไลออนซึ่งล้วนแต่เป็นสมุนไพรที่ทราบกันดีนะครับว่ามีคุณสมบัติด้านการต้านการอักเสบทีนี้ครับเพื่อดูแลร่างกายให้แข็งแรงเสมอเลยผู้คนที่อาศัยที่ Blue Zone ทั้งห้าแห่งนี้รับประทานอาหารที่มีแคลอรี่ครับน้อยกว่าคนในพื้นที่อื่นๆแต่ไม่ถึงขนาดที่จะมีการจำกัดปริมาณแคลอรี่ของอาหารที่กินในแต่ละวันชาวโอกินาวามีแนวคิดรับประทานอาหารที่ปฏิบัติกันมายาวนานที่เรียกกันว่าฮาราฮาชิบุมีความหมายว่ากินให้อิ่มท้อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในทางปฏิบัติคืออะไรครับกินจนกระทั่งเริ่มไม่รู้สึกหิวแต่ไม่ใช่กินจนอิ่มเพราะว่าโดยปกติแล้วเรากินแล้วเนี่ยบางทีปริมาณอาหารเพียงพอครับแต่กว่าที่กระเพาะจะสั่งงานไปที่สมองบอกว่าคุณอิ่มแล้วมันใช้เวลา ยี่สิบ นาทีด้วยกันดังนั้นเรากินประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับจากนั้นเมื่อกระเพาะกับสมองทำความสัมพันธ์กันก็มีความหมายว่าร่างกายของเราอิ่มพอดีโดยที่เราไม่กินอาหารเกินด้วยสิ่งเหล่านี้เองเชื่อไหมครับว่ามันสามารถทำได้ผ่านพฤติกรรมของตัวเราเองนี่แหละครับ อาหารครับไม่ใช่เหตุผลเดียวของการมีชีวิตที่ยืนยาวของชาวบลูโซนนะครับเพราะพวกเขามีกิจวัตรประจำวันที่ทำให้พวกเขานั้นจำเป็นต้องมีการเคลื่อนไหวร่างกายอยู่ตลอดเวลาไงล่ะครับเพราะฉะนั้นเคล็ดลับข้อที่สองคนที่อยู่ในบลูโซนก็คือการขยับเขยื้อนร่างกายครับเราไปดูกันบ้างชาวโอกินาวาด้วยการที่ว่าวิถีชีวิตของพวกเขาไม่มีโต๊ะไม่มีเก้าอี้เขาใช้ชีวิตอยู่กับพื้นครับดังนั้นก็มีความหมายว่าแต่ละวันนี้เขาขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวร่างกายเหมือนการทำสควอตวันละหลายสิบครั้งไงล่ะครับส่วนที่นิโคยาที่คอสตาริกาครับเขามีคติจำใจว่าทำงานให้มากแต่คำว่าทำงานของพวกเขาไม่ได้เหมือนกับการที่ว่าเปิดคอมพิวเตอร์มาดูแท็บเล็ตทำรายงานแต่คือการทำงานในลักษณะที่มีกิจกรรมทางกายอยู่ตลอดต่อเนื่องและสิ่งเหล่านี้เองก็บอกนะครับว่าหนึ่งในกุญแจดอกสำคัญเคล็ดลับของการมีอายุยืนชาวบลูโซนคือ การออกกำลังกาย สิ่งเหล่านี้พอเราหันมามองชีวิตคนเมืองอย่างเราจะบอกว่าเอ๊ะมันเป็นไปไม่ได้หรอก จริงๆไม่ใช่เลยนะครับ พวกเรามี option ในการดำรงชีวิตในอาณาจักรการใช้ชีวิตของตัวเรา อยู่ที่บ้านนะครับ บางทีเราทำงานบ้านครับ ปลูกพืชผักสวนครัว หรือแม้กระทั่งเราผ้าไปซักในถังซัก ยืดหด ยกตัวขึ้นมาทุกอย่างล้วนแต่เป็นสิ่งที่เราสามารถที่จะทำได้ ด้วยการที่ขยับเขยื้อนร่างกายทางกายภาพของเราสร้างความแข็งแรงครับ จุดพลังใจเติมไฟให้ตัวเอง เรื่องจิตใจก็สำคัญนะครับ การตั้งเป้าหมายชีวิตถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำหรับการที่คนที่อยู่ในบลูโซนนั้นมีอายุยืน และสามารถที่จะเดินหน้ารับมือกับความสำเร็จ รวมถึงความล้มเหลวได้เช่นเดียวกันนะครับ เราไปดูกันบ้างว่าคนญี่ปุ่นที่โอกินาวาครับ พวกเขามีหลักการก็คืออิคิไกกล่าวคือเขาจะทำอะไรเขาต้องมีเป้าหมายของชีวิตเช่นเดียวกันครับ ชาวนิโกย่าเองก็จะมีสิ่งที่เรียกกันเป็นภาษาสเปนว่า Plan de Vida มีความหมายพวกเขาจะตั้งเป้าหมายในชีวิตคำว่าเป้าหมายไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรที่ใหญ่โต ไม่จำเป็นต้องเป็นอะไรที่มีรูปแบบแบบแผน ต้องเป็นไปตามความคาดหวังสังคมนะครับ อาจจะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆในแต่ละวัน แต่มันเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขามีเป้าหมายว่าวันนี้พวกเขาต้องการจะทำอะไรและบรรลุอะไรด้วยนะครับสำคัญมากแบบนี้ครับคำว่าตั้งเป้าหมายในชีวิตของคนที่อยู่ในเมืองบางครั้งเราคิดแบบนี้เลย เป้าหมายทางธุรกิจ เป้าหมายที่ต้องใหญ่ ไม่จำเป็นเสมอไปนะครับ บางที atomic change หรือว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันครับ เช่น การที่วันนี้เราคิดว่าเราจะต้องแยกขยะให้สำเร็จ นี่ก็เป็นเป้าหมายที่ทำได้ บางครั้งเราคิดอย่างนี้ครับ วันนี้เราจะปฏิบัติดีกับคนที่เราเห็นรอบตัว วันนี้เราจะพูดจาให้นุ่มนวลรื่นหูขึ้น วันนี้จากที่เดิมเคยสะกดผิดวันละห้าครั้ง เหลือแค่สี่ครั้ง สิ่งเหล่านี้ครับอาจจะเป็นเป้าหมายเล็กๆน้อยๆแต่มันครับนำไปสู่การที่เราเติมไฟให้กับตัวเองตลอดเวลาครับ หนึ่งสิ่งที่มีความน่าสนใจมากๆนะครับอาจจะตั้งคำถามบอกแล้วชาวบลูโซนเขามีความเครียดกันไหมเขาก็มีความเครียดเหมือนพวกเรานี่แหละครับความเครียดมีได้แต่ต้องบริหารจัดการให้เป็นนะครับชาวบลูโซนก็เหมือนกันกับคนทั่วโลกนะครับอาจจะแตกต่างไปจากพวกเรานะครับพอเครียดเราอาจจะหันเข้าหาโซเชียลมีเดียเล่นโทรศัพท์มือถือรูดแท็บเล็ตแบบนี้เป็นต้นแต่ว่าพวกเขามีกิจกรรมอื่นๆที่สามารถสลายความเครียดเหล่านั้นไปได้นะครับอย่างหนึ่งคือการถอดตัวเองนะครับจากบริบทของความเครียดครับเช่นบางทีเราอาจจะไปออกกำลังกายเลยเราจะได้สามารถมีโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของความแข็งแรงเรื่องกายภาพของเราบางครั้งเราอาจจะหลบลี้หนีหน้าไปยังพื้นที่ที่ก็เป็นส่วนตัวพื้นที่บ้านบางทีอาจจะโอบรับตัวเราเข้าไปและทำให้เรานั้นสลายความเครียดด้วยวิธีของเราก็ได้ครับและสิ่งนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญในการมีอายุและชีวิตที่ยืนยาวของชาวบลูโซนครับ การเชื่อมโยงของตัวเรากับชุมชน การมีปฏิสัมพันธ์ของตัวเรากับคนรอบตัว เป็นรากฐานที่สำคัญนะครับของการมีอายุยืนของคนที่อยู่ใน Blue Zone ครับสำคัญมากๆตัวเราไม่ได้อยู่คนเดียวบนโลกใบนี้นะครับการที่ตัวเราเองมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างนะครับการที่เราเชื่อมโยงกับคนที่อยู่ในชุมชนตัวเราเองล้วนแต่มีความสำคัญเช่นเดียวกันครับผมขอพาไปที่โอกินาวากันก่อน คนโอกินาวาเขาจะมีสิ่งที่เรียกกันว่ากวนเพื่อนซี้หรือภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกกันว่าโมอิครับจะทำอะไรเขาทำร่วมกัน เช่น เก็บออมเงินร่วมกันนะครับ ใช้จ่ายเงินลองวางแผนว่าเราจะไปที่ไหนกันดี เราจะทำอะไรกันบ้าง ที่สุดแล้วคนเหล่านี้ดูมีความสุขมากๆครับ เช่นเดียวกันกับคนซาร์ดิเนียที่อิตาลีนะครับ พวกเขาจะอยู่กันเป็นแบบครอบครัวขยายครับ มีความหมายว่า generation ปู่ย่าตายายก็จะอยู่ร่วมกัน และเป็นส่วนหนึ่งของการเลี้ยงดู คนที่เป็น generation หลังๆครับ สิ่งเหล่านี้เป็นการเพิ่มสายใยครับของคนที่อยู่ในชุมชนอยู่ในครอบครัวเดียวกัน และทำให้สุขภาพจิตนั้นดีขึ้นครับ เราไล่เรียงกันมาตั้งเยอะแล้ว หลายคนอาจจะบอกว่าอิจฉาจังเลยคนที่เขาอยู่ใน Blue Zone เขามีชีวิตที่ดี เขามีสุขภาพจิตที่ดี เขามีอายุที่ยืน แต่ไม่ใช่เฉพาะพวกเขาครับที่มีความสุขได้ เพราะเราเองสามารถที่จะดีไซน์พื้นที่ของตัวเรา ดีไซน์บ้านของตัวเรา ให้กลายมาเป็นอาณาจักรแห่งการใช้ชีวิต ที่ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าคนที่อยู่ใน Blue Zone ครับ